ชาร์จพลังให้เต็ม ที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 12 รูป เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิด ที่บริเวณวิหารพระนอนวัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรือง ประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูจัดพิธีทำบุญตักบาตรอาหารคาวหวานแด่พระสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางจำนวน 12 รูป เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 60 ปี โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณ พระครูแจ้ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลาง พระครูธีระธรรมานันท์ เจ้าคณะแขวงบางแวก เจ้าวาดวัดบางแวก นำคณะพระภิกษุสงฆ์ออกเดินบิณฑบาตเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนางสาวสกาวรัตน์สมสกุลรุ่งเรือง เลขานุการมูลนิธิร่วมกตัญญู นุ้ยเกศรินทร์เล็บคุด ดาราอาสาฝ่ายกิจกรรมพิเศษ ตลอดจนเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูจากสำนักงานใหญ่บางพลีเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูและเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูได้เดินทางมายังบริเวณท่าน้ำหน้าวัดบางพลีใหญ่กลางเพื่อร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำอาทิเช่นปลาดุกปลาช่อนปลาหมอปลาไหลและปลาสวาย ซึ่งการปล่อยปลาเป็นการปล่อยเคราะห์ลงแม่น้ำถือว่าทำบุญให้ชีวิตสัตว์เป็นกุศลใหญ่ส่งผลให้ชีวิตดีขึ้นและแก้ไขดวงชะตาให้พ้นเคราะห์ได้ในโอกาสนี้พระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางยังได้นำวัตถุมงคลมามอบให้กับประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูเพื่อมอบต่อให้กับเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูทุกคนที่มาร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วย
ให้ธรรมดา ได้ทุกบท วาริวหาปุราปริปุเรนติสาค ให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ วนะสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้ครับ
เดี๋ยวเขาก็ลง เดี๋ยวเขาก็ลงไป เขาขึ้นมาขอบคุณก่อน
ไว้มีไม่กี่องค์ให้ประธานไว้เป็นที่ระลึก ของวัด ไม่ ครับแจก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ชาร์จพลังให้เต็มที่งานบางกอก International Motor Show งานแสดงรถยนต์ของคนไทย ยิ่งใหญ่ระดับโลก 23 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.